อยากลดน้ำหนักค่ะพุงยื่นค่ะพุงป่องค่ะทำยังไงดีคะหนูไม่อยากออกกำลังกายแต่น้ำหนักลด มาทางนี้เลยครับ มาถูกทางแล้วครับ แนะนำครับบีลีฟกาแฟหญ้าหวานตัวนี้เลยครับ วันละซองแค่นั้นเองครับ รู้เรื่องเลยครับ อิ่มง่าย อิ่มไว อิ่มนาน ที่สำคัญสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดไม่ต้องกลัวเลยครับ ความหวานตัวนี้ได้มาจากหญ้าหวานครับ หวานแบบไม่รู้สึกผิดน้ำหนักลดจริง เห็นผลจริง กล่องแรกรู้เรื่องครับ ลงไปหลายโลเลยครับ ขึ้นทะเบียนอย.ฮาลาลถูกต้องรีวิวลูกค้าเพียบว่าน้ำหนักลดเห็นผลคนแก่คนเฒ่า คนเด็กกินได้หมดเลย อายุเท่าไหร่ ถ้าเริ่มทานกาแฟได้แนะนำครับตัวนี้เลยครับบีลีฟกาแฟหญ้าหวานช่วยคุณได้ในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น แก้ได้ง่ายๆ แค่วันละ1ซองครับ ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยถูกต้องตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ จัดโปรดีๆวันนี้เลยครับ 4 กล่องแถม 1 กล่องครับ ราคาสุดคุ้มแค่ 999 บาท ใครสนใจโทรหาเอ็มได้เลยที่เบอร์ 088-887-8993 ครับเอ็มฟรีค่าจัดส่งฟรีค่าเก็บปลายทางให้กับลูกค้าคนพิเศษที่โทรมาหาเอ็มในวันนี้ โปรนี้ด่วนมากเลยนะครับ เพราะน้อยมากจำนวนจำกัดมากๆ โทรมาตอนนี้เลยครับ